ถ้าข้ารู้อย่างนี้ข้าไม่น่ารู้จักนางทิพย์ต่อไป
อะไรนะครับท่านชาย
ถ้าข้ารู้อย่างนี้ว่านางทิพย์เป็นอย่างนี้ ข้าไม่น่ารู้จักนางทิพย์เลย
ครับท่าน
ไม่น่าพบเจอกันเลย มันจบลงไปแบบนี้ มันช่าง ไม่ข้า ไม่รู้จบสักที
ท่านชายท่านก็ยังเสียใจอยู่เลยนะครับว่า ท่านชายบอกว่าการกระทำของท่านชายครั้งนั้นไม่น่าทำแบบนี้เลยถ้ารู้ว่า จะไม่ได้เจอน้องทิพย์อีกนะครับ ท่านชายไม่ต้องโทษตัวเองหรอกนะครับผมเข้าใจว่าการรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้แหละครับท่านชาย เราก็อยากให้เขาอยู่กับเราด้วยครับ
ตอนนี้ ท่านพ่อของนางทิพย์ยังไม่มีทราบตัวไปแล้ว ข้าไม่รู้จะรู้สึกยังไงดี
อ๋อ
ข้ายังไม่มีคำตอบเลย
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมก็เริ่มปีใหม่2569แล้วนะครับก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับก็ ใครที่ดูช่องนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามมาโดยตลอดนะครับ หลายๆปีวันนี้ขอบคุณจริงๆเลยนะครับผมขอบคุณจากใจเลยนะครับก็ทุกคนครับวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่แล้วเราก็จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะทุกคนนะ ก็วันนี้ก็ผมมีแผนที่ จะเดินทางมาหาน้องทิพย์นะครับอย่างน้อยเนี่ย เราก็อาจจะยังไม่ลืมเขานะเขาก็อาจจะยัง สถิตอยู่ที่นี่ถ้าความคิดผมนะครับวันนี้ก็เลยเป็นวันปีใหม่ผมก็เลยแต่เช้าเลยนะครับเดินทางมาหาน้องทิพย์นะ แล้วจริงๆวันนี้เนี่ย ผมเนี่ยไม่ได้เดินทางมาคนเดียวนะครับมีคนที่จะมาหา น้องสาวตัวเอง นั่นก็คือ นี่เลยนะครับ นี่
สวัสดีจ้ะ
ก็ น้องนวลเองก็ช่วงนี้ก็ถ่าย ให้พี่เชนอยู่นะใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ช่วงนี้น้องนวลเองก็ถ่ายอยู่ในช่องพี่เชนนะทุกคนนะอย่าลืมไปกดติดตาม น้องนวลกันด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นี่น้องนวลก็จะเอาดอกไม้นะครับผมมาเขาเรียกว่าอะไรโปรยรอบๆหลุมเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
วันนี้นะครับน้องนวลนะทุกคนครับแล้วก็ ผมบอกเลยว่า ผมเนี่ยไม่ได้ออกกล้องกับน้องนวลมาเนี่ย เกือบปีเหมือนกันนะวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกแล้วก็เป็นน่าจะเป็นคลิปแรกของปีด้วยนะครับที่น้องนวลเนี่ยมาออกกล้อง มาชัดๆนะวันนี้น้องนวลเอาอะไรมานะ
ดอกไม้จ้ะ
อันนี้น้องนวลก่อนเข้ากล้องเนี่ยคือน้องนวลบอกกับผมว่าดอกไม้อันนี้เป็นดอกไม้ที่สมัยเล็กๆแต่ก่อนเนี่ยเขาเนี่ยเคย ปีใหม่ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมที่จะเคยเล่นด้วยกันใช่ป่ะ
ใช่จ้ะ
สมัยที่ปีใหม่นะครับ แรกๆเขาจะเล่นด้วยกันตั้งแต่เด็กแต่วันนี้เนี่ย เขาอาจจะไม่ได้เล่นด้วยกันนะแต่ว่าน้องนวลก็จะมาทำตาม สิ่งที่เขาเคยเล่นกับน้องทิพย์สมัยเด็กๆผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนะผมก็เลย พามาด้วยแล้วก็ อีกอย่างก็เป็นคลิปแรกของปีด้วยทุกคนนะใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามน้องนวลด้วยเป็นกำลังใจให้น้องนวลด้วยนะครับตอนนี้พี่จันไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่จ้ะกลับเพิ่งกลับไปเองจ้ะ
พี่ อ๋อพี่จันเพิ่งกลับไปเองนะทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลยนะครับไปหาน้องทิพย์กันนะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเลยนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจจะปล่อย ประมาณวันศุกร์นะครับก็คือวันที่2เนาะวันนี้ก็เป็นวันที่1วันปีใหม่เลยนะพี่ๆนะ บรรยากาศ
เฮ้ยพี่จีใครก็ไม่รู้นั่งตรงนั้นจ้ะเหมือนท่านชายเลยจ้ะ
หนาวมาก ว่าไง อะไรนะ เหมือนมีคนนั่งเหรอ
ใช่จ้ะ ก็จะเป็นท่านชายจ้ะ
น้องนวลบอกว่าเหมือนมีคนนั่ง อ๋อน้องนวลท่านชายเอง ท่านชายท่านมานั่งตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ใช่ใช่ท่านชาย ใช่ใช่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปหาท่านชายก่อนนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน น้องนวลแสดงว่าท่านชายนั่งอยู่ในสมาธิอยู่ ทุกคนนะไม่รู้ว่า ท่านชายท่านมาเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันที่ผมอยู่บ้านเนี่ยท่านฤาษีกับท่านปู่เนี่ยไปเยี่ยมที่บ้านน้องแฟงนะ พอดีผมไปทำธุระอยู่นะครับ ท่านชายท่านมาอยู่นี่นะครับ แสดงว่าท่านชาย มาอยู่มายังไม่ทราบ
อย่างไรหรือ
ท่านชายครับวันนี้เนี่ย ท่านชายจำได้ไหมครับว่าใครคนนี้
คนนี้
ใช่ครับ
ใจเจ้าเงินหรือไม่
ใช่ครับท่านชายอันนี้เป็นน้องนวลนะครับวันนี้เนี่ย คือท่านชายมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ข้ามา ตอนดึก แล้วแห้ง แล้วพระเจ้ามาแต่เช้ากัน มีเรื่องอะไรหรือ
ก็วันนี้น้องนวลจะมาหาน้องทิพย์ครับจะเอาดอกไม้เนี่ย มาโรยให้น้องทิพย์เหมือนแบบเล่นกันสมัยก่อนนะครับเหมือนสมัยเด็กๆท่านชาย ท่านชายอนุญาตไหมครับ
ถ้ามันเรื่องนั้นจริง ไอ้
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตทำความสะอาดก่อนนะทุกคนนะ
เจ้ามาเลยเขาเจ้าหน่อยหรือ
มาแต่เช้าก็หนาวครับท่านชายแต่ว่าทนได้ครับ
และบัดนี้น้องข้าตื่นหรือยังเจ้า
หญิงเพชรเหรอครับหญิงเพชรตื่นตั้งนานแล้วครับท่าน ทุกคนนะครับท่านชายบอกว่าท่านชายมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะมานั่งสมาธิที่นี่และท่านชายนั่งสมาธิที่นี่ท่านชายไม่ได้ยินเสียงเลยเลยครับแบบ คนยิงพูอะไรแบบนี้ท่านชายได้ยินหรือเปล่าครับ
ข้าได้ยิน ข้าได้ยิน ท่านทำอย่างไรนะ
ท่านชาย น้องทิพย์
มันคือสิ่งใดหรือเปล่า
อะไรนะครับมันคือพลุว่าท่านชายมันเป็นพลุ ที่เขาจุดฉลองวันปีใหม่ครับ ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับหรือว่าปีใหม่ คือมันเป็นทุกปีที่เขาจะยิงพลุอะไรกันอย่างเงี้ยครับท่านชาย อันนี้น้องนวลเคยมากับหญิงเพชรแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวพี่จะดูว่าน้องนวลจะทำอะไรน้องนวลเชิญเลยนะเพราะพี่เองก็ไม่เคยเห็นเดี๋ยวพี่จะดูอยู่หลังกล้องท่านชายขออนุญาตท่านชายด้วยนะครับ
ท่านชาย หรือว่าให้ข้าออกไปด้วยหรือไม่
ไม่ต้องนะท่านชายต้องไหมไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องจ้ะ
ทุกคนนะเดี๋ยวน้องนวลเนี่ย จะทำดอกไม้อะไรก็ไม่รู้นะครับเหมือนที่สมัยที่เขาเล่นกันนะ เหมือนคล้ายๆน้องนวลเนี่ยมาพรมเลยนะครับ นี่ สมัยที่น้องนวล เด็กๆกับน้องทิพย์เนี่ยเล่นด้วยกันนะ
ดอกไม้นี้จะเดือดมันหรือเปล่านวล
ใช่จ้ะ
ปัจจุบันน้องนวลก็เหลือกับน้องจันแค่2คนใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
น้องบัวก็ไม่อยู่แล้วน้องทิพย์ก็ไม่อยู่อีก ท่านชายครับและท่านชายไม่หนาวบ้างเหรอครับ
อืม ข้าไม่หนาวหรอกข้าแข็งใจแล้ว อากาศแค่นี้ในข้าไม่หรอก ถ้าข้าหนาวข้านอนแอบขึ้นไปแล้วจะข้ามา
ท่านชายบอกว่า ท่านชายจะไม่มาที่นี่แล้วไม่ใช่เหรอครับทีแรกท่านชายบอกกับผม แต่อันนี้ผมเข้าใจ
ข้าจะมาได้ยังไง
ครับ
ข้าต้องดูน้องทิพย์
ครับอันนี้ผมเข้าใจความรู้สึกท่านชายเลยครับผม ที่จะต้องมาที่นี่อีก ปัจจุบันนี้คือ ท่านชายท่านเองก็อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะผมจะพูดยังไงดีอะพี่ๆผมก็พูดไม่ถูกครับใช้ศัพท์ไม่ถูกอะ ต้องพูดยังไงคือท่านชายพอทำใจได้แล้วใช่ไหมครับเรื่องน้องทิพย์
ข้าทำใจได้นานแล้ว
อ๋อ
แต่ที่ข้ายังอยู่ ข้าอยู่เป็นเพื่อนน้องทิพย์ที่นี่
อ๋อ ท่านชายบอกว่าท่านชายท่านทำใจได้แล้วนะครับที่ท่านชายมาที่นี่เพราะท่านชายอยากมาอยู่เป็นเพื่อนน้องทิพย์นะครับ ท่านชายมานั่งที่นี่กลางคืนเนี่ย ท่านชายยังสัมผัสได้เหมือนเดิมไหมครับว่า ดวงวิญญาณน้องทิพย์เนี่ยอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ข้าคิดอย่างนั้น
ท่านชายบอกว่าดวงวิญญาณของน้องทิพย์เนี่ยยังอยู่ที่นี่นะครับ มันมีแค่ดวงวิญญาณของน้องทิพย์ใช่ไหมครับ
ข้าจึงว่าคงไม่ใช่หรอก Mr. frank ที่ข้าสัมผัสได้
ท่านชายบอกว่า ไม่ได้มีแค่ดวงวิญญาณของน้องทิพย์นะครับ มันก็มีดวงวิญญาณผีป่า เล่ร่อนนะครับ แต่ท่านชายท่านเองก็ไม่กลัวอยู่แล้วนะพี่ๆนะ เท่าที่เรารู้ๆกัน อันนี้น้องนวลเคยเล่นกับน้องทิพย์ตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ใช่จ้ะ
วันที่เกิดเหตุน้องนวลรู้ใช่ไหม ว่าน้องทิพย์ไอเนี้ย คือจริงๆอ่ะน้องนวลไม่อยากจะพูดออกกล้องนะครับ น้องนวลก็พูดให้ผมฟังว่า ในวันที่แล้วก็มีพี่ๆถามกันเข้ามาว่าน้องนวลเป็นอะไร อ๋อน้องทิพย์เป็นอะไรนะครับ วันที่น้องทิพย์เนี่ยจะเดินทางไปหาผักในป่าเนี่ย คือวันนั้นอ่ะ น้องนวลเองก็ไม่อยู่นะครับ แล้วก็ น้องจันเองก็ไม่อยู่นะ อยู่แค่น้องทิพย์กับพ่อเขานะครับ ในวันที่เขา ไปหาผัก เขาก็บอกพ่อเขาว่าเขาจะไปหาผักแป๊บเดียวใกล้ๆ แต่ที่ไหนได้นะครับ เขาไปก็ไม่กลับอีกเลยนะ ปกติเนี่ยคือน้องทิพย์เขาจะไปหาผักไกลหรือเปล่าน้องนวล
ไกลจ้ะ
ไกลใช่ไหม
ใช่จ้ะ
น้องนวลก็บอกว่าปกติเนี่ยน้องทิพย์ก็จะไปหาผักไกลมากเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนนะบรรยากาศแบบตอนเช้าเนี่ยมันสวยมากเลยนะ ผมบอกให้อุ้ย แดดกำลังออกเลยนะผมพาเขาเรียกว่าอะไรนะน้อง นวลมาแต่เช้าเลยนะครับน้องนวลก็อยากจะมาหาน้องทิพย์นะครับเพื่อ เดี๋ยววันหลังเนี่ย น้องนวลอาจจะมาที่นี่อีกหรือเปล่า
มาจ้ะ
เจ้าคิดถึงน้องทิพย์ไหม
ใช่ไหมจ๊ะ
เจ้าคิดถึงน้องทิพย์ไหม
คิดถึงสิจ๊ะ น้องของข้า
แต่ข้าอยากจะมาข้า และเจ้าไปพบเอง ข้าไม่ใช่ยามคน เจ้าคงทำกันน้องนวล
ผมไม่รู้ว่าท่านชายคุยอะไรกับน้องนวลนะครับ ท่านชายครับ
อย่างไรหรือ
ผมว่าถ้าว่างๆเนี่ย ผมอาจจะมาสร้างแคร่ให้ท่านชายดีไหมครับ แคร่นั่งอะครับ
ถ้าเป็นเยี่ยงนั้นก็ดีจะจบไป
ใช่ครับ เผื่อว่า เป็นแคร่ทุกคนนะ เดี๋ยวผมอาจจะสร้างแคร่ด้านหลังของท่านชายตรงนั้นนะเป็นแคร่เล็ก ๆ เอาไว้นั่งสมาธิหรือว่าเอาไว้เอนหลังได้นะครับ เผื่อเวลาอะไรเงี้ยท่านชายมาท่านชายอาจจะ ได้นอนพักที่นั่น ผมมีแผนแบบนี้นะ เผื่อน้องนวลมา หรือว่าพี่จันมาเนี่ยอาจจะมีแคร่มานั่ง ดีไหมน้องนวล
ไม่ดีนะจ๊ะ
แล้วคือทุกวันนี้น้องนวลอยู่กับพี่จันใช่ไหม
ข้าก็มาอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละจ้ะแต่ว่าข้าไม่ค่อยได้ออกมา
อ๋อ อยู่ในหมู่บ้าน อยู่หมู่บ้านที่ผมอยู่อะนะ
ใช่จ้ะ
อ๋อ แต่ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ไปอยู่บ้านพี่เชนใช่ไหม
บ้านของน้าพี่เชนจ้ะ
อ๋อ บ้านของน้าพี่เชน อ๋อ น้องนวลก็ปัจจุบันก็อยู่ในบ้านน้าของพี่เชนนะครับ
เจ้าเองเป็นไรนะ
ใช่จ้ะ
ข้า
สมัยก่อนเนี่ยคือน้องทิพย์เนี่ยเคยไปอยู่กับท่านชายด้วยนะครับ แล้วก็น้องทิพย์ก็กลับมา เพราะว่าน้องทิพย์เคยบอกว่า น้องทิพย์อยู่ที่นั่นแล้ว น้องทิพย์เหมือนไม่ได้ออกไปไหน แลดูไม่มีความสุขเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย น้องทิพย์ก็ไม่อยู่กับท่านชายแล้ว แล้วก็ไม่ได้อยู่กับน้องนวลน้องจันด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างน้องบัวอีกก็ไม่อยู่ ปัจจุบันอยู่กันแค่มีน้องนวลแล้วก็น้องจันนะครับ สมัยก่อนเนี่ยท่านชาย ท่านน่าจะรักน้องทิพย์มากๆนะครับ เพราะว่ามันมีถ้าทุกคนได้ดูคลิปวิดีโอผมนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ ท่านชายมาตามน้องทิพย์นะครับ
ถ้าข้ารู้อย่างนี้ข้าไม่น่าจะจับนางทิพย์ต่อไป
อะไรนะครับท่านชาย
ถ้าข้ารู้อย่างนี้ว่านางทิพย์เป็นอย่างนี้ ข้าไม่น่าจะจับนางทิพย์เลย
ครับท่าน
ไม่น่าพบเจอกันเลย มันจบลงในอย่างนี้ มันช่าง ไม่ข้า ไม่ได้จบสักที
ท่านชายท่านก็ยังเสียใจอยู่เลยนะครับว่า ท่านชายบอกว่าการกระทำของท่านชายครั้งนั้น ไม่น่าทำแบบนี้เลย ถ้ารู้ว่า จะไม่ได้เจอน้องทิพย์อีกนะครับ ท่านชายไม่ต้องโทษตัวเองหรอกนะครับผมเข้าใจว่าการรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้แหละครับท่านชาย เราก็อยากให้เขาอยู่กับเราด้วยครับ
ตอนนี้ ท่านพ่อของน้องทิพย์จะไม่ทราบเลยแต่แฟง ข้าไม่รู้จะไปพูดยังไงดี
อ๋อ
ข้ายังมีคำตอบเลย
แล้ว ท่านพ่อของท่านชายรู้ยังครับว่าน้องทิพย์ไม่อยู่แล้ว
ท่านพ่อของข้างั้นหรือ
ใช่ครับ
ข้าก็ไม่กล้าพูดหรอกแต่แฟง อยู่ไหน
ท่านชายเชื่อไหมครับว่าผมไม่เคยเจอท่านพ่อของท่านชายเลยนะครับผมเจอแค่ท่านแม่ของ ท่านชายท่านแม่ของท่านชายนี่สวยมากเลยนะครับ
ท่านพ่อของข้าอยู่ในเมือง ไม่ออกมาเยี่ยมเลยหลานมึงข้าหรอกแต่แฟง
ท่านชายก็ ท่านชายพูดว่าท่านพ่อไม่ออกมาเละละ คือผมเคยเจอแค่ท่านแม่แล้วก็ท่านปู่ครับ
ที่ท่านแม่ของข้าออกมาเยี่ยมนั้น เพราะมาหาท่านน้องของข้า
ครับ อีกอย่างก็ ที่ท่านแม่ของท่านชายออกมาเพราะอาจจะเป็นห่วงหญิงเพชรด้วยอาจจะคิดถึงหญิงเพชรด้วยครับหญิงเพชรไม่ได้กลับไปเลย
แต่ตอนนี้ท่านพ่อท่านแม่ของข้า รู้แล้วว่าท่านน้องของข้าอยู่สบายดี ท่านคงสุขใจแล้วแหละแต่แฟง
อ๋อท่านชายไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องหญิงเพชรหญิงเพชรอยู่ดีครับแล้วก็หญิงเพชรก็สบายดีครับ
ถึงอย่างนั้นข้าพาเจ้าได้ละแต่แฟง
เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยผมจะพาหญิงเพชรเนี่ยกลับไปเยี่ยม ท่านพ่อท่านแม่ท่านปู่ท่านชายนะครับ
ดีดี
ไม่กี่วันนี้ท่านปู่กับท่านฤาษีก็มาที่บ้านผมกับท่านชาย
มันนั้นดิ
ใช่ครับ
ไม่ข้า
มาพรมน้ำทั่วบ้านเลยครับท่านชาย
ไม่รู้เลยแหละแต่แฟง
ท่านชายไม่ทราบหรอครับ
ข้าไม่ทราบเลย
ครับ
ข้ามาอยู่ที่นี่ไงแต่แฟง
อ๋อท่านชายมาอยู่ที่นี่ต้องนานแล้วเหรอครับ
ข้ามาอยู่ในสักพักแล้ว
อ๋อ
ข้ามาไปเยี่ยมนี้แหละเจ้าแฟง
ท่านชายบอกท่านชายมาอยู่ที่นี่สักพักแล้วนะครับ และท่านชายได้ทานอะไรหรือยังอะครับ
ข้าทานสิ ไม่ข้ายังไม่ทานละ ก่อนมาข้าก็ทานแล้ว
ท่านชายบอกท่านชายก็ทานอะไรมาแล้วนะครับ ท่านชายมาอยู่นี่ต้องหลายวันท่านชาย ผมไม่รู้เลยว่าท่านชายท่านทานอะไรครับ
ข้าไม่ใช่คนเลือกมาแต่แฟง
ท่านชายรู้ไหมครับว่าที่เนี่ยยามวิกาลเนี่ย ผมมาไม่ได้เลยนะครับ
ทำไมหรือ มีสิ่งใดหรือ
มันน่ากลัวมากเลยครับท่านชาย
หากมีข้า เจ้ามาเถิด
ครับ
เจ้าไม่ต้องกลัว แล้วสิ่งที่เจ้าพูดมันเป็นสิ่งใดกันหรือ
คือไม่รู้อะครับผมมายามวิกาลเนี่ยเหมือนผมเจอ ไม่รู้ว่าเป็นน้องทิพย์หรือเปล่าหรือว่าเป็นดวงวิญญาณดวงอื่นๆนะครับที่มาสิงอยู่ที่นี่ บริเวณแถวนี้อะครับท่านชาย
มันอยู่นี่นี่เอง
ครับท่านชายครับถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตท่านชาย กลับก่อนนะครับเพราะว่าผมพา น้องนวลมาในป่าแบบนี้เนี่ยสองคนนั้นมันแลดูไม่ดีครับท่านชาย
ทำไมกันลึกเจ้าแฟรงค์
ไม่รู้ครับเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะมองไม่ดีครับท่านเดี๋ยวผมอาจจะต้องพาน้องนวลมาก่อนถ้าออกกลับก่อนถ้า เมื่อไหร่ผมมาคนเดียวหรือว่ามากับน้องหลงหรือว่าน้องใหม่เนี่ยผมอาจจะมานานกว่านี้ครับท่าน วันนี้ผมต้องขออภัยท่านชายด้วยนะครับ ผมอาจจะต้องกราบลาท่านชายครับท่าน
งั้นเชิญเถอะเจ้าแฟรงค์
ท่านชายครับงั้นผมขอกราบลานะครับท่าน น้องนวลกลับกันดีกว่า เพราะว่า ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาน้องนวลกลับก่อนนะครับ โอ้
ว่างๆให้ท่านน้องข้ามาหาข้าด้วยเหรอเจ้าแฟรงค์
ได้ครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะให้หญิงเพชรมาหาท่านชายที่นี่นะครับ
ข้าเห็นท่านน้องข้าบอกว่าอย่าเอามาข้าทัน
ได้ครับ
ข้ารอตั้งนานแล้ว
ได้ครับท่านชายท่านชายอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เจ้าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวข้าบอก
ผมกลัวว่าท่านชายจะอดหลับอดนอนท่านชายพักผ่อนเยอะๆนะครับ โอเคครับท่านชายเดี๋ยวผมจะขออนุญาต เดินทางกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆ ผมจะมาหาท่านชายที่นี่อีกแล้วก็มากับหญิงเพชรนะครับท่าน
งั้นข้าจะรอ
ครับท่านเดี๋ยววันนี้ เรากลับกันก่อนนะน้องนวล
จ้ะ
โอเคนะทุกคนนะวันนี้ผมจะพาน้องนวลกลับแล้วนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะ มาใหม่แล้วก็น้องนวลเองก็อาจจะต้องมาที่นี่น้องนวลอาจจะมาอีกหรือเปล่าถ้าว่างๆมากับหญิงเพชร
ใช่จ้ะ
ใช่นะครับ
ก็อาจจะมาจ้ะ
น้องนวลบอกว่าน้องนวลอาจจะมากับหญิงเพชรโอเคทุกคนวันนี้ก็ น่าจะเป็นคลิปแรกของปีนะครับยังไงทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวว่างๆผมมีแพลนที่จะไปหาน้องทาซานด้วยนะเพราะว่าปีนี้ผมบอกกับน้องทาซานไว้ว่า ผมจะเปิดช่องให้น้องทาซานนะครับไม่แน่ผมอาจจะซื้อโทรศัพท์ให้น้องนะให้น้องทานนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนครับ